Project Apple Lemon โครงการมะนาวเปรี้ยวจี๊ด
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองด้วยนะคะ Good morning เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อวานเด็กๆ ฟังนิทานครูแมวไปเรื่องอะไรคะ มะนาวใช่ไหมคะแสดงว่าสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะได้มาเรียนรู้เรื่องมะนาวกันนะคะ เด็กๆเคยชิมแล้วใช่ไหมคะวันนี้เดี๋ยววันนี้เราต้องมาเรียนรู้กันนอกจากชิมไปแล้ว ว่ามะนาวเนี่ยนอกจากเปรี้ยวแล้วมีประโยชน์อะไรอีกนะคะ แต่ก่อนอื่นครูแมวมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาท่องพร้อมกันนะคะ คำคล้องจอง เรื่องมะนาว มะเอ๋ยมะนาว เรียวยาวไม่ใช่ ลูกกลมนี่ไง มะนาวเปรี้ยวจัง เดี๋ยวเรามาท่องกันอีกรอบนะคะ คำคล้องจอง เรื่องมะนาว มะเอ๋ยมะนาว เรียวยาวไม่ใช่ ลูกกลมนี่ไง มะนาวเปรี้ยวจัง มะนาวต้องมีรสชาติไงคะ เปรี้ยวใช่ไหมคะ แล้วลูกก็ต้องเป็นยังไงคะ กลมนะคะ ถ้าเป็นลูกเรียวยาว ไม่ใช่นะคะ มะนาวต้องเป็นลูกทรงกลมนะคะ ทรงกลม ถ้ามะนาวลูกทรงกลมนี้แสดงว่าเป็นมะนาวของบ้านเรานะคะ อาจจะมีพันธุ์อื่นที่เป็นลูกเรียวยาวนะคะ แต่บ้านเราจะไม่ค่อยใช้กันนะคะ บ้านเราจะเป็นลูก กลมๆใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้คำคล้องจองไปแล้วนะคะ สัปดาห์แรกนะคะ วันนี้นะคะเราจะได้มาเรียนรู้เรื่องอะไรคะ วันนี้นะคะเด็กๆก็จะได้มาเรียนรู้เรื่อง รูปร่างลักษณะ สีแล้วก็ ขนาดของมะนาวกันนะคะ เด็กๆเคยเห็นมะนาวกันแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆต้องรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามะนาวนี่รูปทรงเป็นยังไงใช่ไหมคะ รูปทรงเป็นยังไงคะมะนาว ทรงกลมนะคะ circle วงกลมนะคะ เป็นรูปวงกลมใช่ไหมคะ แล้วมีสียังไงนะคะ ลองมาดูนะคะ มะนาวมีสียังไงคะ อันนี้สีอะไรคะลูก สีเขียวใช่ไหมคะ กรีนสีเขียวใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ สีเหลือง yellow ทำไมถึงแตกต่างกันรู้ไหมคะเด็กๆมะนาวนะคะถ้าเขียวนี่คือมันยังไม่แก่จัดใช่ไหมคะยังไม่แก่จัดแต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้ามันแก่จัดแล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะน้ำมันก็จะเยอะยิ่งขึ้นแต่อันนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วแต่ว่าถ้าเด็กๆจะเลือกใช้มะนาวก่อนต้องใช้สีอะไรก่อนคะ สีเหลืองใช่ไหมคะเพราะสีเหลืองนี่มันแก่จัดแล้วสามารถใช้ได้เลยนะคะอันนี้ก็ยังอยู่ได้เหมือนกันนะคะยังใช้ได้อยู่แต่ว่าใช้สีเหลืองก่อนดีกว่าให้ที่มันแก่แล้วเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ผิวมันเป็นยังไงคะเด็กๆเป็นไงคะ ลื่นๆนะคะผิวเกลี้ยงนะคะแล้วก็เป็นไงคะ ทรงกลมนะคะลูกใหญ่ไหมคะ ใหญ่มากเลยนะคะที่บ้านใครปลูกคะมีไหมคะส่วนใหญ่ปลูกกันทางนั้นเลยใช่ไหมคะเพราะมะนาวเนี่ยปลูกง่ายนะคะแล้วก็ลูกดกเยอะนะคะเวลาทำกับข้าวเนี่ยสามารถไปเด็ดได้เลยนะคะที่บ้านคุณแม่ก็ปลูก1ต้นนะคะได้กินตลอดเลยนะคะทีนี้ ได้รูปทรงแล้วสีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ขนาดของมันเป็นไงคะ มีใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็มีทำไมคะ เล็กใช่ไหมคะลูกใหญ่ลูกเล็กมันไม่เท่ากันนะคะถ้าลูกใหญ่มันจะเป็นไง เป็นไงคะ ลูกจะทรงใหญ่นะคะลูกกลมใหญ่อันนี้ ก็มีน้ำเหมือนกันแต่อาจจะมีน้ำน้อยใช่ไหมคะถ้าลูกใหญ่มันทำไมคะ จะเยอะกว่านะคะน้ำจะเยอะกว่าลูกเล็กอันนี้มันก็เหมือนจะออกเล็กๆนะคะลูกเล็กไปนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูแม่ก็จะมี กิจกรรมมาให้เด็กๆนะคะเด็กๆได้ดินน้ำมันไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ลองเอาดินน้ำมันของเด็กๆที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ ลองฝึกปั้นนะคะฝึกปั้นดูนะคะปั้นยังไง มะนาวเป็นรูปอะไรคะ วงกลมใช่ไหมคะเด็กๆก็สามารถปั้นมะนาวให้เหมือน ได้นะคะ โดยใช้ดินน้ำมันนะคะที่คุณครูให้ไป เด็กๆลองเอามาบีบให้นิ่มก่อนนะคะฝึกกล้ามเนื้อมือของเราจะได้แข็งแรงนะคะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอาจจะ คลึง นะคะคลึงดินน้ำมันให้ทำไมคะ ให้เป็นวงกลมทรงกลมนะคะให้เหมือนรูปอะไรนะคะ มะนาว เด็กๆก็คลึงไปนะคะ กลมยังคะ ถ้ายังไม่กลมเด็กๆคลึงได้อีก คลึงที่มือก็ได้หรือใครไม่ถนัด ก็สามารถคลึงที่ไหนคะ ที่พื้นนะคะที่พื้นก็ได้ คลึงไป กลมยังคะเด็กๆเริ่มกลมละ ยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะลองไปฝึกปั้นดูนะคะไม่ยากเลยทีนี้ ลองหาอะไรตกแต่งนะคะลองไปเอาใบไม้ มาติด ให้ดูเหมือนอะไรคะ เหมือนมะนาวนะคะลองเล่นอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆอยู่ว่างๆลองปั้นดินน้ำมันเล่นเอาอะไรมาติดได้ เป็นอะไรคะ เป็นรูปมะนาวของเราแล้วใช่ไหมคะ เป็นรูปมะนาวของเราแล้ว มะนาวรูปทรงอะไรคะ ทรงกลมนะคะรูปทรงกลม เป็นรูปมะนาวของเราแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กๆก็สามารถปั้นได้เหมือนกันนอกจาก ปั้นให้เป็นกลมๆแล้วเด็กๆเคยปั้นงูไหมคะ เคยทีนี้เราจะไม่เอาเป็นรูปงูเราจะเป็นรูปอะไรได้ลองมาดูนะคะ เด็กๆก็คลึงไป ให้เป็นเส้นยาวๆคลึงไปนะคะ ยาวยังคะ ยังอยากให้ยาวได้อีก เด็กคลึงไปเรื่อยๆเลย พอได้แล้วนะคะก็จะเป็น คล้ายๆเหมือนงูเด็กๆต้องเคยทำแน่เลยใช่ไหมคะทรงยาวแบบนี้ คุณครูแมวก็มีลูกมะนาวอยู่ในไหนคะ ในจานทีนี้ทำยังไงคะลองเอาดินน้ำมันของเด็กๆนะคะ มาวางตามรูปมะนาวดูนะคะ ถ้ามันยังไม่เต็มทำไงเอ่ย ทำไงคะ เด็กๆสามารถก็เอา ดินน้ำมันที่เหลือมาต่อได้ใช่ไหมคะถ้ามันยังไม่เต็ม ต้องให้มันเต็มลูกนะคะถ้ามันไม่เต็มลูกแสดงว่ายังไม่ใช่มะนาว เด็กลองคลึงไปนะคะลองชวนพี่ชวนเพื่อนหรือว่า คนข้างบ้านเพื่อนๆไปชวนเพื่อนเด็กข้างบ้านมาเล่นด้วยกันก็ได้สนุกดีออกนะคะ ลองเด็กก็คลึงเหมือนเดิม คลึงให้ไปยาวๆนะคะ ได้อีกเส้นหนึ่งแล้วเมื่อกี้ไปหนึ่งเส้นใช่ไหมคะเด็กๆเราเอามาต่อกัน ได้ตามรูปยังคะ ได้ยังคะ เด็กๆก็จะได้มะนาวอีกเหมือนกันนะคะโดยไม่ปั้นเป็นรูปทรงกลมใช่ไหมคะเด็กๆสามารถปั้นเป็นยาวๆก็ได้แล้วก็สามารถเอามาต่อให้เป็น รูปมะนาวของเราได้นะคะ สวยไหมคะเด็กๆเด็กๆสามารถทำเองได้นะคะที่บ้านนะคะเวลายามว่างเด็กๆก็สามารถปั้นดินน้ำมันที่คุณครูให้ไปเนี่ย ปั้นเป็นรูปทรงกลม รูปเส้นยาวๆแล้วก็เอามาประกอบกันให้เป็นรูปเป็นร่างได้นะคะ ดินน้ำมันยังอยู่ไหมคะ ยังอยู่นะคะคงไม่ทิ้งไปไหนใช่ไหมคะเอามาใช้เอามาเล่นให้เป็นประโยชน์ได้นะคะยามว่างนะคะวันนี้เด็กๆนะคะก็ได้รู้รูปร่างลักษณะและสีของมะนาวไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณแมวก็มีคลิป อีกอย่างหนึ่งให้ดูนะคะนอกจากว่าเราได้รู้จาก รูปร่างลักษณะแล้วมันยังมีพันธุ์อื่นๆที่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จักนะคะและวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้รูปร่างลักษณะสีและขนาดของมะนาวไปแล้วใช่ไหมคะนอกจากนี้คุณแมวก็ยัง มีให้เด็กๆดูอีกคืออะไรไหมคะ พันธุ์มะนาวต่างๆนะคะที่เด็กๆอาจจะยังไม่รู้จักหรือเด็กๆอาจจะเคยเห็นที่ปลูกที่บ้านใช่ไหมคะมันมีหลายอย่างใช่ไหมคะพันธุ์ของมะนาวมันมีชื่อของแต่ละชื่อของมันนะคะเดี๋ยวคุณแมวเอาคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับพันธุ์มะนาวต่างๆให้เด็กๆได้ดูกันนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ
มะนาวแป้น มีลักษณะทรงกลมแป้น มีผลตั้งแต่ขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ เปลือกบาง น้ำเยอะค่ะ มะนาวนิ้วมือ มีลักษณะเป็นผลทรงกระบอก มีเม็ดข้างใน ลักษณะคล้ายถุงน้ำมีหลายสี หลายกลิ่น หลายรส เช่น เลดแชมเปญ จะมีรสเปรี้ยวจี๊ด พิงค์ไอซ์จะมีรสนุ่มละมุน จาริเลส แอมเมอรัน และเทตริกรีน ผู้คนนิยมนำเม็ดมาตกแต่งจาน และเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร แถมหลายคนยังปลูกประดับบ้านด้วยค่ะ มะนาวหวาน ผลทรงกลม ขนาดใหญ่กว่ามะนาวปกติ เปลือกบาง สีเขียวคล้ำ เนื้อฉ่ำน้ำสีเหลือง หรือสีแดงเรื่อ คล้ายส้มเขียวหวาน ไม่มีเมล็ด ให้น้ำเยอะ รสชาติหวานปนเปรี้ยวเล็กน้อยค่ะ มะนาวตาฮิติ มีลักษณะผลรูปไข่ ขนาดใหญ่ เปลือกหนา เนื้อสีเขียว ให้น้ำมาก ไม่มีเมล็ด ออกผลตลอดทั้งปี แม้ช่วงนอกฤดู อีกทั้งยังมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว รสชาติเป็นเอกลักษณ์ แอบเปรี้ยวกว่ามะนาวส่วนใหญ่ แต่ก็มีความหวานเล็กน้อยนะคะ มะนาวยักษ์หรือมะนาวควาย มีลักษณะเป็นผลกลมใหญ่เท่าส้มโอ ขนาด 1 กิโลกรัมขึ้นไปค่ะ มีเปลือกหนา ผิวเรียบ ตอนอ่อนเป็นสีเขียว ตอนสุกเป็นสีเหลืองมะนาว ไม่มีเมล็ด มีน้ำเยอะ สรรพคุณทางยาสูง มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ มะนาวไร้เมล็ด มีลักษณะเป็นผลทรงกลม ขนาดใหญ่เกือบเท่าลูกเทนนิส เปลือกจะปรับหนา และบางตามสภาพอากาศค่ะ ไม่มีเมล็ด ให้น้ำเยอะ มีรสชาติที่เปรี้ยวจัดค่ะ มะนาวแป้นรำไพ มีลักษณะเป็นผลทรงกลมแป้น ขนาดใหญ่ ผิวเกลี้ยง เปลือกบาง ติดผลดก ผลอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม ผลแก่เป็นสีเหลือง มีรสชาติเปรี้ยว มีเมล็ดทรงรี สีขาว จำนวนไม่มากค่ะ และสุดท้าย มะนาวเลมอน มีลักษณะเป็นผลทรงกลมรี มีติ่งแหลมที่ปลาย มีเปลือกหนา ผิวเรียบ เป็นมัน ผลอ่อนเป็นสีเขียว ผลสุกเป็นสีเหลืองสด ข้างในมีเนื้อฉ่ำน้ำ มีรสชาติเปรี้ยว มีเมล็ดทรงรี สีขาวนวล มีจำนวนมากค่ะ
เป็นไงคะเด็กๆได้ชมพันธุ์ต่างๆของมะนาวไปแล้วเด็กๆรู้จักขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณแม่ก็มีการบ้านให้ทำด้วยนะคะส่งกันมาเยอะๆนะคะแล้ว พยายามทำเองนะคะคุณพ่อแม่ช่วยได้นะคะแต่ เด็กๆต้องทำเองก่อนนะคะถ้าไม่ได้ให้คุณพ่อคุณแม่ลองช่วยได้นะคะแต่ต้องฝึกด้วยตัวเองก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะใบงานที่ให้เด็กๆทำนะคะรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามะนาวเป็นรูปทรงอะไร ทรงกลมใช่ไหมคะวันนี้คุณแม่ก็อยากให้เด็กๆเนี่ยลองไปวาดรูปวงกลมมานะคะกี่วงคะ1 2 3 4ที่เด็กๆต้องวาดมาให้ครูแมวนะคะวาดมา4วง แล้วเด็กๆจะระบายสีก็ได้หรือไม่ระบายก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะเอาที่สะดวกแต่อยากให้เน้น ให้เด็กๆได้ลองวาดได้เขียนรูปทรงกลมมาให้ดูนะคะเอาชัดๆเลยนะคะแล้วอย่าลืมเขียนอะไรคะ ชื่อของตัวเองสำคัญเลยนะคะถ้าเด็กๆไม่เขียนชื่อเนี่ยคุณแม่ไม่รู้เลยว่าเป็นของใครนะคะพยายามเขียนชื่อมาทุกใบงานเลยนะคะอย่าลืมนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้ว่าคนที่ส่งมาเนี่ยของใครแล้วเดี๋ยว จะไม่โชว์เพื่อนไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าของใครพยายามเขียนชื่อนะคะแล้วก็ชั้นเรียนของเรานะคะอ.1/1 ก็คือห้องใครคะห้องน้องนะคะถ้าอ.1/2ก็คือห้องพี่นะคะของเราจะมีอยู่2ห้องเราก็ต้องเขียนด้วยเหมือนกันนะคะพยายามเขียนให้ ให้ครบทุกใบงานนะคะ คุณครูจะได้เก็บใบงานไว้ได้นะคะ ได้ให้เด็กๆดูได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณแม่ก็มีใบงานแค่นี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่อีกนะคะ สวัสดีค่ะ